ทางผุนเขาเจ้าก่อไฟ เตาผิงผิงไฟมันหนาวจ้ะ มื้อนี้แม่มาพามาเฮ็ดอีหยังเนาะแถวนี้เนาะ มื้อนี้พามาเฮ็ดเล็บเด้อจ้า จะมาทำเล็บต่อเล็บสวยเห็นไหมเนี่ย จะมาต่อเล็บสวยจ้า ช่างเขาอยู่ ตรงนี้ที่ต่อเล็บน่ะปากคือแดงแห้งเลย
เข้ามาข้างในแล้วก็ถ่ายเล็บมือหรือว่าวิธีการทำเราจะต่อแบบไหนอะไรยังไงให้ดูน้อยหนึ่งแล้วจ้าเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็ดูเล็บพี่น้องเอ้ยขี้ไล่ค่ะขี้ไล่ไงเห็นมันนี่สั้นตุ๊ปู้ติ๊ปี้อยู่ ส่วนอันนี้มันที่เหลือมันยังไม่ออกเนาะ อันนี้ก็เป็นรูปหัวใจด้วยจ้ะเพราะว่าเราจะต้อนรับ วาเลนไทน์หลังจากที่ต่อเสร็จแล้ว แต่อันไหนที่แบบว่ามันยังไม่หลุดไปเราก็ไม่ต้องต่อเพิ่มนะจ๊ะเนาะช่างเขาก็จะมาตัดตัดแล้วก็จะเพิ่มซิลิโคนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตะไบตะไบ ตะไบเสร็จแล้ว ดูซิว่าเราจะมาทำอะไรพอเริ่มต่อแล้วแตกต่างกันมากเลยกับเมื่อกี้นี่เนาะระหว่างต่อเล็บมันยังไม่ต่อ เนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มเลยนะจ๊ะให้วานให้ช่างถ่ายให้จ้ะ อันนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าตอนทำน่ะ มันต้องทำซ้ายทำขวามันไม่มีเวลาถ่ายนะจ๊ะไม่ใช่ไม่มีเวลาคือมันถ่ายไม่ได้เขาจะมีเครื่องเขาเรียกอะไรอบเล็บนะจ๊ะซ้ายขวาถ้าเกิดว่าเราทำทาด้านซ้ายเสร็จ เราก็อบ แล้วก็ต้องทาด้านขวา พอทาด้านขวาเสร็จแล้วก็อบเพราะว่าเครื่องอบตรงเล็บเนี่ยอบเล็บอบมือมันมีสองเครื่องนะจ๊ะแล้วก็อบข้างขวาแล้วมือข้างซ้ายเราก็ไม่ว่างใช่ไหมจ๊ะพี่น้องแล้วก็ทำเล็บอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูจ้ะแต่ก็ดูความสวยแล้วกันนะเพราะว่าต้อนรับวาเลนไทน์ก็เลยเอาเป็นหัวใจแล้วก็เอาสีชมพูเอาสีแดง แต่ไม่เอาแดงแจ๊จะแดงเลือดหมูจ้า แล้วก็ถ่ายไปทำไปก็ชมวิวหิมะข้างนอกสวยสวยพี่น้องหิมะตกคักคืออย่างตกงามกันยังวะเพราะว่าหิมะก็ขาดไปนานแล้วก็มาอีกแล้ว แต่พอเวลาแม่เอม่า สายกล้องไปหิมะผัดโปรยปลายบางเบาบ่ได้ตกหนาแบบสวยๆตอนเหมือนตอนที่ทำนั่งทำอยู่ <laughs> นี่ก็ร้านเขาก็จะประมาณนี้แหละจะเข้ามา ก็ จะมี เล็บขวดเล็บขวดน้ำยาทาเล็บสารพัด สารพัดสีสารพัดรูปแบบ ถ้ามี glitter แบบไม่มี glitter จ้ะ เนี่ยโต๊ะทำงานของเขาเนี่ยแตกต่างกันมากเลยจ้ะกับเมื่อกี้เนี่ย
เรายังไม่สั่งเลย
อ๋อวาเลนไทน์นะคะ
กับมือตอนขึ้นคลิปใหม่ๆเนี่ยสวยงามต้อนรับวันฮา
เล็บวาเลนไทน์นี้
<laughs> โอ้แม่มากกันลงแต่สิว่าฮาโลวีนหรือว่าฮาวาย
สวยขนาดนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าอะไรเลย
ใครอยากมาตามก็มา
ต้อนรับ
อืม กลับไปกดจึ้งค่ะ
วาเลนไทน์จ้าวาเลนไทน์ของเราก็แปะใส่หัวใจนะจ้าเนี่ย ช่างถามว่าเอาหัวใจแปะแปะไหมมันจะนูนขึ้นมาหน่อยนึงก็แปะสิเพราะว่ามันทำต้อนรับวาเลนไทน์แม่เอมาก็เลยวางสิละจ้า สวยงามไหมจ้าเนี่ย
ตอน มาหิมะหน่อยๆหนึ่งวันนี้ป้าดขาวโพลนเลย หิมะตกแรงตลอด ต้นไม้ขาวละ ทำเล็บไปก็ชมหิมะ ตกข้างไอ้หน้าต่างไปด้วยด้วยจ้ะ ทำเล็บไปก็ชมวิวสวยๆไปด้วย เนี่ยห้องเอียงน้ำหวานมันในห้องเก็บของมาเนี่ย อันนี้สวนสตรอเบอรี่กับผักไทยตรงเนี้ย คือมันไม่ใช่คืมฝนนะ คืมหิมะ
หิมะมันตก แรงเนาะจ้ะ ตอนมาไม่ค่อยเท่าไหร่พอบัดนี้รถแม่เอ็มม่าก็ยังมีหิมะเลย เพราะว่าหิมะมันตกแฮง
ทำเล็บเสร็จแล้วก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วด้วยจ้า กลับบ้านไปทำอาหารแลงให้ ลูกแล้วก็ให้คุณสาจ้า โอ้โห หิมะเต็มหน้ารถเลย ข้างหลังมั่ง ข้างๆมั่ง เพราะว่าลืมบ่มันลืมดอกเอา เทียนปัดหิมะออกไหม เพราะว่ามันเปื้อนก็เลยเอาไปซัก เอาไปล้างเนาะ
กลับมาถึงบ้านเลยเด้อจ้า
ให้ โอ้โห
โซเฟียต้องกลับแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ 4:30แล้ว ไม่ได้ค่ะ เพราะเล่นนอนด้วยกันทั้งคืนแล้วก็เล่นทั้งวันค่ะ ไม่ต้องมาหุ้งมาห้า
ทำไมเดี๋ยวเอ็มไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อนก็เล่นกับพ่อไง
ทำไม คุณก็ช่วยเหลือ Skal du besøke meg? ได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเชื่อเราไปด้วย เอมม่าก็จะอยากเบอร์เซิร์กหนู
แต่เอ็มมาไปด้วยได้ไหมล่ะ
ไม่ ถ้าไปแล้วเอมม่าก็อยากอยู่โน่น
นาย
สีมันบ่ได้เนาะ ไฟ หน้ากล้องลายจ้ะ เนี่ย มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สวยมากสีนะแต่ว่ากล้องมันไม่ได้เดี๋ยวลองกลับด้านดูก่อน
ไฟที่ร้านน้ำหวานสวยสวยสว่างเนาะจ้ะพอมาบ้านแม่เอม่าแล้วไฟ ไม่ค่อยสว่างถ่ายเล็บก็ไม่สวยเลย
โซเฟียเตรียมตัวนะลูกใส่รองเท้ายัง แม่เอม่าจะไปส่งหลานแล้วได้จะไปส่งโซเฟีย ไปนอนกันกับเอมม่าเมื่อคืนเนี่ย เอมม่ากับโซเฟียนอนอยู่เลยเมื่อคืนนี่ ไปแล้วจ้ะไปส่งโซเฟียก่อน ไปส่งโซเฟียกลับมาแล้วจ้า โอ้ย กาแฟหมดหรือยังกินกาแฟดำไปน้ำโอ้ยกาแฟยังหลายอยู่ ก็ไปกับข้าวกันได้อยากชีเฮ็ดกับข้าวให้คุณสา ว่าสิพัดกะเพราให้เพิ่นกินน่ะมายังตกอยู่ ผัดกะเพราให้คุณสาก่อนโอ้โอ้โอ้ ลมแห้ง บ่เปิดไฟหน้าบ้านอีกแล้ว พ่อกับลูก
ตอนไปหิมะตกสวยๆว่าจะให้โซเฟียถ่ายให้โซเฟียเป็นนอนอ้าปากอยู่ในรถพี่น้องก็เลยบ่กล้ากวนหลานเลยบ่ได้ถ่าย กลับมาก็รีบทำกับข้าวกับปลาเลยจ้ะ ผัดกะเพราอะไรมันจะแซ่บก็ใส่ลงไปทั้งน้องชูทั้งรสดีอะไรก็จัดลงไปเลยได้จ้ะเด้อผัดกะเพราง่ายๆสูตรของแม่เอมม่า อันนี้ให้คุณสาคุณสาไม่ใส่พริกด้วยจ้ะอันนี้ตำพริกไว้ใส่ให้เอมม่ากับพี่ออยแล้วก็กะเพราแช่ช่องฟิตจ้ะเนี่ย เดี๋ยวพี่ออยจะมากินทีหลัง
นี่ของคุณสาเสร็จแล้วจ้ะแต่รอไข่ดาว อันนี้ส่วนเอ็มของเอมม่าต้องเพิ่มพริกจ้ะเพราะว่าคุณสาแม่เอมม่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นเจ็บท้องเนาะจ้ะถ้าเกิดว่ากินเผ็ดนะเป็นโรคกระเพาะ กินบ่ได้เลยล่ะ ก็เลยต้องใส่พริกให้เอมม่าต่างหาก แล้วก็เอมม่าก็มักกะเพราน้ำนะจ๊ะแต่คุณสานะมักกะเพราแห้ง มันจะต้องเพิ่มน้ำปรุงรสเพิ่มอีก
เนี่ยนะจ้าเสร็จแล้วแต่ของเอมม่านะเอมม่าพี่เอสพี่ออยเลยจ้ะจะชอบเป็นกะเพราที่แบบว่า ราดเอาน้ำผัดกะเพราราดข้าวให้แฉะๆนะแม่จ้ะแต่ว่าคุณสานะเพิ่นมักกะเพราแห้งๆจ้ะ อันนี้ของคุณสา อันนี้ของเอมม่าจ้ะจะไม่เอาผักไม่เอาอะไรแต่เอาแตงน้ำหวานของคุณสา
น่ารักจังเลยอ่ะพ่อกับลูกกินเอ็มมากินข้าวกับอะไรลูก เอ็มมา กินข้าวกับอะไรมันชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ผัดกะอะไร
หืม
ผัดอะไรจำชื่อไม่ได้เหรอผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
กะเพราอะไร กะเพราหมูหรือไก่อ่ะ หืม โอ้ยจะไม่ได้ให้ดู iPad แล้วเวลากินข้าวนี่ถามไม่ตอบเนี่ย
ผัดกะเพรา
Vad heter denna mat Thai mat pappa?
Agri så gött.
เอ็มมาบอกพ่อสิชื่ออะไรภาษาไทยอะ
แต่ ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
อืมผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพราหมู
อืม
Og agurk.
แล้วก็แตกมาสักพันว่า แค่นี้เลยเนาะจ้าแม่เอ็มม่าจะขอตัวอาบน้ำ ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จักโมงแล้วนี่6 ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวคุณสากับเอ็มม่ากินข้าวก่อน แม่เอ็มม่าก็จะไปเฮ็ดกับข้าวเจ้าของกินแล้วไม่รู้จะกินอะไรนี่แค่นี้แล้วเนาะจ้า bye bye
Ha det bra.
เอ็มม่าสวัสดีค่ะให้หน่อย คนสวย
Ja.
สวัสดีค่ะให้หน่อย bye bye
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
bye.